สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จิ๊บกับน้องพอใจก็มาเดินที่แฟชั่น แล้วก็มาต่อคิวเอาลูกโป่งกัน เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าพอใจเนี่ยจะได้ลูกโป่งหน้าตาเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ
Lulu, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ลูกๆกระดกขาเมื่อกี้หน่อยแล้วกระดกขาหนูตามพี่มาค่ะ
หนูหนูพอใจเดินตามพี่มาค่ะ
ตามโบโซ่มา ตามมาอีกตามอีกเดี๋ยว
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
โอ้ยจะเป็นรูปอะไรเนี่ย
Cows in the pasture, moo moo moo.
โอ
Cows
้
moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
ไว้ก่อนถือไว้ก่อน
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
อ่าแล้วแล้วเราก็ได้ลูกโป่งมาแล้วนะคะ ก็จะมีคิตตี้ มาน้อยสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย